ปั๊บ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 
บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ
นี่
เหราะออครับ เหราะออ คูนะคูได
ถ้าจะให้แข็งแรงอีกที
หรือว่าสบายดีทุกๆท่านนะครับ FC
เสริมด้านนี้จะยิ่งแรงเลย
ก็มาอยู่ที่บ้านน้องเพชร น้องพลอย น้องแพท
ประมาณนี้ FC ก็
น้องแนท เชอรี่ น้องวาย ไม่ต้องมากมาย ไม่ยอมเรียกกันนะ โอ้ ไม่ใช่ไปเลยสินะ รัวๆนะ รัวๆนะผม ก็เสร็จแล้วนะผม ผนังกั้นห้องสอง ต่อไปเราทำอะไรดีต่อไป
วงกบ
ใส่ข้างหน้าได้ป่ะ เนาะ
ข้างหน้าก็รอหน้าต่าง
ใส่ขอบอยู่ ขอบได้อยู่นะ
ฮะ
ขอบได้อยู่
ขอบได้ยังไง
วางขอบนอกก่อน ทำวงกบเนาะ ทำวงกบยังสิ ต่อไปทำวงกบสองบานนะครับผม ก็เป็นการทำห้อง กั้นห้องให้เด็กๆในทีนะ ทั้งสามคนนะครับ ผมน้องพัด น้องพลอย น้องเพชร น้องเพชรนะครับผม ซึ่งน้องก็สองคนไปเรียนเนาะ อยู่เฉพาะพี่สาวนะ FC นะ น้องพลอย เพื่อให้ปลอดภัยนะ FC ปลอดภัยนะครับผม ครับ กับผู้ที่อริราชศัตรู <laughs> เรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> อริราชศัตรูนะ เพราะว่าข้างหลังนี่เป็นป่านะ FC นะ เกิดศัตรูก็อย่าให้มี อย่าให้เกิดเนาะ ก็เราก็ทำป้องกันไว้นะ FC นะ เดี๋ยววัวหายล้อมคอกไม่ได้ ต้องกั้นก่อนนะครับ พอดีเราก็ได้รับการสั่งงานจากท่าน อบต. นะครับผม ให้ไปดูก็พา FC มาชม แล้วก็ตกลงกันว่าจะกั้นห้องให้ FC นะ นี่ก็น่าจะ 30% แล้วงานตอนนี้นะครับผม ก็เหลืออีก 70 นะ โอ้ เยอะจังเลยนะ ทำไมนะ ทำไปเรื่อยนะ FC นะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ทำไปลงคลิปไปนะครับ ฝั่งนี้ดีนะ ก็
ถักกลางไหมพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ได้ เอาเชื้อราไอ้ยึดแข็งแรงแล้ว นั่นเนาะ เหล็กเราไม่มีปัญหาหรอก
เพิ่งเสียดายเหล็กบ่
เออ แข็งแรง ไม่เป็นไร
แต่บ้านผมก็ไม่ได้ถักนะ
ต้องถักทำไม
บ้านผมก็ใช้ไม้ฝานั่นแหละ
เออ ถ้าไม้ฝานี่ไม่ต้องถักเลย มันแข็งไง
ยิง
ถักกระเบื้องอะพอจะคุยกันหน่อย
ตอกตะปูเข้าไปปึ้ง
เออ
จบเลย บ้านผมไม่ได้ใช้น็อตด้วยซ้ำ ใช้ตะปูนั่นแหละบ้านผม
เหรอ ใช่ได้
เพราะเอา เนี่ย
ไหน
ตัวเนี้ยผมใช้ไม้
เออ ได้อยู่
ไม้หมดเลย บ้านคุมไม้หมดเลย ไม่เหล็ก ผมจะเป็นตะปู ลังกา ผมใช้ แล้วตอกตะปูเข้า ตะปูสอง โอ้โห เข้าปึ๊กเลยพี่
เดี๋ยว
โอ้
มันไม่แตกเหรอ
ฮะ
เชื้อราไม่แตกเหรอ
ไม่แตก
เดี๋ยว
ไม่แตก
เออ
ลองดู
ไม่ต้อง ผม บ้านผมก็ไม่ต้องตีแล้ว โอ้ เจ็บ ดู โอ้โห อะไรเนี่ย เละเลย ตีนเละเลย FC ในตัวไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยดู นี่น้ำกัดเท้านะพี่นะ ดู ชมหน่อยดูนะ โทษนะฮะ นะครับผม เปื่อยหมดเลย
พี่ไม่กัดน้ำก่อน
เดี๋ยววันหลังกัดกันคืนแล้วนะครับ FC โอ้ เหล็กเยอะเนาะ เหล็กเนาะ
เยอะ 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 ไม่ มันจริงๆ
ใช่ ใช่ รู้อยู่ รู้อยู่ เหล็กลังนี้ก็จะใช้ เนี่ยใช้กี่เส้นละ สาม
สอง สอง
เหรอ เออ นะครับผม
อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่สอง สามแล้วนี่เนาะ สามเส้นแล้ว
วงกบเอาไง วงกบอะ
ฮะ
วงกบเอาไงดีวะ
ก็ยังไม่ค่อย ไม่แน่ใจจะทำแล้วเขาจะมีประตูมาด้วยหรือเปล่า เรา
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะ
บอกว่า 8 ไป 10 จบ
จบถึง
อันนี้ก็นะ
80 200
อันนี้ก็บนกับพาดยาวบนเนาะ พาดยาวเนาะ ยาวเลย แล้วก็เชื่อมมาเหมือนเดิม ขอบมันด้วย ขอบมาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็วงกบก็ดิ่งมาเลย กันบนเอา จบเลย
บนนี้เราต้องยิงเหล็ก
เออ เราพาดไปก่อน แล้วค่อยเสริมทีหลัง
เพราะว่ามัน
พาดยาวก่อนนะ FC นะ ก็วางแผนนะครับ ให้ออกมาที่ดูดีที่สุดนะ ดูดีที่สุด แล้วก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็เน้นความปลอดภัย รองลงมาคือความสวยงามนะครับ รองลงมาอีกคือประหยัดนะ FC รองลงมาอีกคือ ได้ใช้ประโยชน์ในที่นะ
ลองอะไรอีกอะ
รองลงมาอีกคือได้คลิป ขอกินน้ำก่อน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจนะครับผม ลงคลิปปุ๊บก็ FC เข้ามาชมเลยเนาะ 200 300 โอ้ ดีใจนะครับ ไม่ใช่ว่าลงคลิปแล้ว 3 ชั่วโมงยังไม่มีคนดูเลย ไม่ใช่นะ <laughs> กำลังใจไม่มีใจแบบนี้ ก็ยังช่วยนะ ก็ขอบคุณมากมายนะครับ จากใจจริงนะครับ คือเป็นการร่วมกันทำบุญเนาะ ร่วมกันทำความดีด้วยนะครับผม
FC ท่านมีงานท่าน
เออ ใช่อยู่ โอ้ งานเกินไป 3 ชั่วโมงไม่มีใครดู <laughs> คุณทำงานนักหนา <laughs> อะไร ให้ก็การชมคลิปก็เป็นการร่วมกันทำความดี ทำความดีช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ที่ยังขาดโอกาสนะครับผม ให้ได้รับความปลอดภัย ให้ได้รับความสุขนะครับ จากที่ผ่านจุดลำบากมาแล้วนะครับผม ก็ให้เขาได้มีรอยยิ้มนะครับ ซึ่งบ้านที่เราสร้างมาก็กี่หลังแล้วครับ
หลายครับ
น่าจะหกหลังเนาะ หกหลังเจ็ดหลังนะ FC นะ แล้วก็ห้องน้ำก็หกเจ็ดห้องน้ำนะ FC ส่วนเรื่องแจกของแจกเสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากนะครับ FC แล้วก็มีโปรแกรมจะแจกอีกนะครับผม ซึ่งบางโอกาสเราก็จะข้ามไปฝั่งลาวด้วย FC ไป คือจุดมุ่งหมายจริงก็ไม่ใช่ไปแจกของ ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวนะครับผม <laughs> คือแจกของก็เป็น น่าจะคู่กันกับไปเที่ยวนะครับ แจกของนะครับ อ้าว ก็จริงอ่ะ
พระอาจารย์ท่านอุตส่าห์
อ้าว ก็จริง มันก็เท่ากันไง ไปเที่ยวกับไปแจกของไง เท่ากัน
อุตส่าห์
เนอะ
เห็นทีมงานเราทำงาน
ทีแรกก็พระอาจารย์ชวนไปนะครับผม เริ่มต้นน่ะ เนี่ยว่ามันมีเสื้อผ้าด้วย แล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยแหละนะครับ อย่างว่าแหละ ก็เท่ากันนะครับผม
มันก็ปนๆ กัน
แต่ว่าเมืองลาวผมว่ามันเป็นเมืองที่แบบสุดยอดเลยพี่นะ ผมไปผมตะลึงเลยอะ ตะลึงภูเขานะครับผม
รักเขา
รักเขาเลย ภูเขาสวยๆ เลยพี่นะ ช่วงหน้าแล้งเนาะ มันสีดำเนาะ ภูเขาสีดำนะ สีดำทะมึนนะครับผม ดำทะมึน น่ากลัว
เขาเป็นหิน
เหรอ ช่วง น่ากลัว FC แต่ช่วงนี้ฝนก็น่าจะเป็นเขียวแล้วแหละ เขียว เขาเป็นเขาเขียวแล้วนะครับผม พูดไปแล้วอยากไปลาวอีกทีนะ เห็นบ้านเขา เห็นวิถีชีวิตเขาแบบ คิดถึงสมัยก่อนอะ สมัยก่อนนี่คือว่า บ้านผมก็ไม่ต่าง ก็เหมือนกันอะ เหมือนกับฝั่งลาวตอนนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนแต่ก่อนอยู่
โอ้
เอา FC บอกว่าลงคลิปเยอะเลย เอาก็หายลงพูดบ้าๆ บอๆ ไปเลยนะครับผม โอ้ FC ผมใจดีทุกคนเลย ยังไงเขาก็ดูแหละ ดูบ้าง ปิดแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำบ้าง หนีบ้างแหละ อยากจะช่วยแต่ว่าไม่อยากจะดู <laughs> อยากจะช่วยส่งเสริมแต่ว่าไม่อยากจะดู รำคาญ <laughs> เปิดแล้วก็ไป เปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทางอื่นครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม คือท่านคือกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เหราะออครับ เหราะออ สวัสดีครับ